สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะจี๊ดอยู่ที่โรงแรม centara ค่ะขอบอกว่ามาในค่ำคืนของวันพฤหัสค่ะของค่ำคืนของวันพฤหัสที่นี่ค่ะเขาจะมีความพิเศษในส่วนของให้นักท่องเที่ยวหรือว่า อะไรนะผู้ที่พัก ที่อยู่ในโรงแรมค่ะมีบรรยากาศความดินเนอร์ที่แบบว่าสุดโรแมนติกริมทะเลด้วยบุฟเฟ่ที่แบบว่านี่ค่ะ Mirage Beach BBQ Night ซึ่งค่ำคืนนี้ค่ะขอบอกว่าที่นี่จัดเต็มมากในส่วนของไลน์บุฟเฟ่ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับทางพี่ๆของ centara ค่ะเขาจะแนะนำว่า Mirage Beach BBQ Night เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันค่ะเขาบอกว่าบรรยากาศริมทะเลมากเลยไปชมกัน และตอนนี้ค่ะจีก็เจอกับพี่นันแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะเจอหน้าเจอตากันอีกแล้วสำหรับพี่นันของเรานะคะวันนี้มาคอยต้อนรับเลยในส่วนของ
ครับ ครับ
Mirage Barbecue นี้คืออะไรคะพี่นันคะ
อ๋อบาร์บีคิวนี่ก็คือสไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่เป็น theme night ของโรงแรมเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งห้องอาหารเราก็ดีไซน์ออกมาเป็นห้องอาหารคือมี3 theme night ซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะดีไซน์เกี่ยวกับ beach barbecue ซึ่งลูกค้าที่มาใช้บริการจะนั่งบริเวณที่ริมทะเลเลยนะครับได้บรรยากาศเลยใช่ครับผม
เขาบอกว่าริมทะเลจริงๆเลย รวมไปถึงได้ยินเสียงดนตรีแว่วๆมาด้วยนี่คือความพิเศษของที่นี่
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ดนตรีของเราก็ import มาจากอินโดนีเซียเลย
ว้าว
ชื่อวง Resident Band เล่น3คนสไตล์แบบอะคูสติกครับผม
รู้สึกแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะเบาๆ สบายๆเลยครับ
พูดแล้วอยากจะเห็นคำว่าบาร์บีคิวของที่ centara นี้มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวให้พี่นันของเราไปแนะนำได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม ครับเชิญด้านนู้นเลยครับเพราะว่าจุดแรก
เขาบอกว่าลายบุฟเฟ่ยาวมาก
ใช่ครับยาวมากเป็นทรงยาวเลยนะครับเชิญเลยครับผม
ค่ะ ส่วนมากกลุ่มลูกค้าของเรานี่คือทราบมาได้ยังไงคะว่าที่ centara ของเรามี
ก็ เราเปิดมาที่แรก2ปีเนี่ยนะครับ2 ปีแล้วใช่ฮะสำหรับเริ่มต้นแรกๆที่เราเปิดมาเนี่ยลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่า
อ๋อ2 ปีแล้วค่ะ ค่ะ
advertising หรือว่าการโฆษณาไม่ดีพอแต่ช่วงหลังลูกค้าที่มาพักที่เนี่ยกลับไปแล้วมาใช้บริการไงครับก็ทำให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนกับว่าบอกต่อกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับบอกต่อกันนะครับ
มาเริ่มจุดแรกค่ะพี่นันคะน่าสนใจมากนี่คือ
ครับ จุดแรกก็คือเป็นบาร์บีคิวเนี่ยเลยครับตรงเลยครับผมก็จะเป็นซีฟู้ดสดๆเลยครับก็คือเราสั่งมาช่วงตั้งแต่เข้ามาเนี่ยคือช่วงเย็นเลยแล้วก็มาใช้กับลูกค้าเลยให้ลูกค้าได้บริการเลยครับผม
บาร์บีคิวของเราเลย คือช่วงเย็นเลย ขอบอกว่าความคุณภาพนี่คือทางโรงแรมคัดสรรมาเลย
ใช่ครับผมอันนี้ครับจุดแรก
มีความหลากหลายในส่วนของซีฟู้ดไหมคะพี่นัน
ซีฟู้ดก็จะมีพวกกุ้งอะนะครับที่เป็นกุ้งใหญ่เลยที่เราคัดเลือกมานะครับแล้วก็จะมีกั้งเป็น lobster เป็น snapper อย่างเงี้ยนะครับแล้วอย่างนั้นที่มีปลาอีกนะครับมีปลาหมึกมีหลายๆอย่างก็คือเป็นซีฟู้ดหมดเลยจริงๆ
ถือว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดของ
สดเลยใช่ฮะ ครับนอกจากนั้นก็ไม่ซีฟู้ดแล้วก็ยังมีพวกเกี่ยวกับ sausage ก็มีครับก็คือเป็นไส้กรอกแบบสไตล์ของบราซิลก็มีนะครับแบบของเยอรมันก็มี หลายอย่าง mix รวมกันเลย สามารถย่างสดๆได้สดๆเลยครับ
ก็คือสามารถที่ลูกค้าเขาจะเลือกอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ลูกค้าก็คือจะมีป้ายจาก เขาเรียก bumper นะครับ
ค่ะ
หรือตัวหนีบนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะหยิบมาแล้วก็มาเลือกจากซีฟู้ดสดๆ แล้วก็คีบที่จานแล้วก็ให้กับคนที่ย่างทางครัวครับจะเตรียมออกมาได้เลย
ก็ มีพี่เชฟของเราคอยย่างให้แบบ
ครับผม ใช่ครับผม
ร้อนๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งปกติทั่วไปก็จะเป็น hot dish นะฮะแล้วก็ใส่ hot dish ลูกค้าก็มาตักไปเลย แต่ของเราคือให้ลูกค้าเลือกครับชอบตัวไหนย่างตัวนั้นเลยครับ
ตักไปเลยแต่อันนี้ไม่ใช่สดๆที่เห็น
ได้เลย
เขาบอกว่าไม่อั้น
ครับ ครับใช่ครับผม
ตรงนี้แหละค่ะที่จุดชอบรวมไปถึงมุมข้างหน้านี้คือมุมนี้ก็ลูกค้าก็สนใจเหมือนกัน
ครับ จุดใช้ ครับ มุมนี้ก็จะเป็นใช่ครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นสไตล์ของ sauté นะครับ เกี่ยวกับสไตล์ของอาหารที่เป็นพวกเส้นพาสต้านะครับ
เส้นพาสต้าหลากหลายก็จะอยู่ตรงนี้
ครับเป็นพาสต้าก็หลากหลาย ก็อย่างนี้ก็เป็นซีฟู้ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผสมกับซอสต่างๆนะครับ ออกมาก็หน้าตาก็น่าทาน อีก corner หนึ่งเหมือนกันครับ
อีก corner เหมือนกันคือตรงนี้สามารถที่ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้ว่า
ครับผม ใช่ฮะ
เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้จะเลือกยังไงก็ได้
ใช่ ได้หมดครับผมใช่ฮะเลือกเป็นเส้นก็ได้เลือกเป็นพาสต้าแบบตัวก็ได้ได้เหมือนกันครับผม
ค่ะมุมนี้ก็น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมเดินกันไปเลยค่ะเขาบอกว่า
ใช่ครับ ครับเดินไปเรื่อยๆเลยครับชม
ตรงนี้จะเป็นแบบพวก
ตอนนี้เป็น side dish ครับก็จะมีพวกมัน
ใส่
mashed potato มีผักต่างๆนะครับ มีวาไรตี้ซึ่งสามารถทานคู่กับที่อาหารทั้งซีฟู้ดหรือพาสต้าได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อาหารทั้งซีฟู้ด อ๋อขออนุญาตเปิดค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดต้มกับนมครับ ก็น่าทาน
ในส่วนของทุกวันพฤหัสค่ะพี่นันคะอาหารจะซ้ำกันไหมคะ
ไม่ซ้ำครับจะปรับเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
อุ้ยแต่อย่างนี้ก็ต้องมาทุกวันพฤหัส
จะซ้ำก็คือจะเป็นแค่ ซีฟู้ดบาร์บีคิวเท่านั้นเองที่เหมือนเดิม
อ๋อแต่พวกลายพอ
แต่พวกนี้ลายบุฟเฟ่อย่างนี้ก็คือสลับกันไปครับผมใช่ฮะ
จะสลับกันไปก็ต้องมาดูกันว่าในแต่วันละพฤหัสนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมฮะ ส่วนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น demonstration เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก
อ๋อ
เขาเรียก quesadilla นะครับเป็นแป้งสไตล์ของโรตีอีกแบบหนึ่งใช่ฮะก็อร่อยมาก
ค่ะ
อันนี้มีชื่อเสียงของห้องอาหารนี้อยู่แล้วครับ
ว้าวคือ
ครับใช่ครับ
centara ของเรามีชื่อทาง
ใช่ทางด้านของแป้งตัวนี้อยู่แล้วครับ
นี้อยู่แล้ว แป้งตัวนี้อยู่แล้วถ้าใค
อร่อยมากครับ
รที่แบบว่าต้องการมาชิมวันนี้คือสามารถที่จะเลือกครีมเลือกหน้าได้
อันนี้เขาจะทำไปเลยให้ใส่เชือกไก่ใส่ชีสนะครับ แล้วก็ใส่ mix ต่างๆ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นซอส dressing ที่ใส่รวมกันมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ
ก็จะได้เป็นตาเป็น
กึ่งพิซซ่ากึ่งของ Mexican style ครับ ประมาณนี้ครับ
มีพี่เชฟทำให้ร้อนๆด้วยรวมไปถึงตรงนี้สาวๆต้องชอบแน่นอน
สไตล์เม็กซิกันครับ ใช่ครับผม ตรงนี้แน่นอนครับสำหรับคนที่ชอบ diet นะครับ salad bar เรานี่เลยครับ
ไดเอท มาถึงขนาดนี้หนูไม่ไดเอทแล้วค่ะ
เต็มๆเลยครับผม ครับ salad bar นี่คือใช้ได้ครับผมก็จะมีผักต่างๆนะฮะก็มีหลายอย่างตั้งแต่
ค่ะ
red oak radicchio นะครับ romaine lettuce นะครับรวมไปถึงผักต่างๆ สดครับ อันนี้รับประกันได้เลยว่าสดนะครับสดเสมอเลยมีผักย่างต่างๆ ที่ cooking ไว้แล้วก็มีเป็นสไตล์สลัดที่ cook ไว้นะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าเราจะมา cooking เองก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมส่วนมุมด้านนี้จะเป็นซีซ่าสลัดครับ ซึ่งเรามี dressing นะครับ ก็ตัก dressing ใส่ที่ครกเลยนะครับ แล้วก็สลัดผักคลุกเองได้เลยครับตามสบาย แล้วก็ mix รวมได้ dressing ได้ฮะ
คือแบบสลัดตามใจ
ทำให้ลูก ใช่ครับ เหมือนคล้ายๆ เขาเรียกว่าเป็นให้ลูกค้ารู้สึกเกิด activity ในการร่วมกิจกรรมด้วยครับ
คือมีส่วนร่วมกับลูกค้าในส่วนของร้านบุฟเฟ่ด้วยนะคะรวมไปถึงขนมหวานที่นี่ค่ะหน้าตาแบบน่าทานมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับผมก็จะเป็น
ไม่ใช่
assorted ครับเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ที่ มินิเค้กซึ่งลูกค้ามาทานที่เนี่ยบางทีทานชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอิ่มเลย
ค่ะ อิ่มแล้วไม่ได้
ยังไม่ได้ลองอันอื่นเลยใช่
ลองอันอื่นเลยใช่ไหมคะ
ของเราก็เลยมีหลากหลายและคิดว่าเป็น assorted เค้กชิ้นเล็กๆหลายๆวาไรตี้ซึ่งลูกค้ามาใช้บริการที่เนี่ยหรือมาทานที่เนี่ยแล้วเนี่ยมีหลากหลายที่สามารถทานได้คืออิ่มครบทุกอย่างไงครับนะครับใช่ครับผม
ค่ะ อิ่มครบทุกอย่างรวมไปถึงก็ที่นี่ก็มีผลไม้ด้วย
ใช่ครับผลไม้ด้วยแล้วก็มีไอศครีมด้วย
ขอบอกค่ะว่าสาวๆมามุมนี้เยอะมาก
ครับก็ครบหมดเลย ใช่ครับผมก็มีอาหารไทยมีของหวานขนมไทยด้วยครับรวมไปด้วยให้ด้วยนะครับหลายๆอย่าง
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายบุฟเฟ่ตลอดมาด้วยนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปหาพี่จีน่าก่อนค่ะ
ยินดีครับ ครับผมได้ครับผมครับ ครับขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามูฟไปที่โต๊ะกันค่ะว่าบุฟเฟ่ที่นี่เขาจะมีราคายังไงต้องมายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่จีน่ากันค่ะไปเลย
ครับ
และก่อนที่จะปล่อยตัวพี่นันไปค่ะแอบจับพี่นันมาทำท่าร้อยร้านจานเด็ดก่อนค่ะพี่นันคะเป็นร้อยล้านจานเด็ดอย่างนี้นะคะพี่ก่อนที่จะไปตรวจร้านอื่นนะคะพร้อมกันกับจีนะคะ1
ครับ ได้ครับ ครับผม
2 3ค่ะร้อยล้านจานเด็ดนี่ทำท่าร้อยล้านจานเด็ดก็ถือว่าผ่านนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่จีน่ากันค่ะ
ได้ครับ ร้อยล้าน จานเด็ดครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้ค่ะส่งต่อจากพี่นันมาเจอจีน่าค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จีน่าจะให้ข้อมูลว่าฉันมา centara แล้วมาตรงในส่วนของโซนบาร์บีคิวในส่วนของวันพฤหัสนี้ มาได้ยังไงจ๊ะ
ค่ะสำหรับบุฟเฟ่ในส่วนของวันพฤหัสนะคะ จะมีชื่อว่า Mirage Beach Barbecue นะคะ เราก็จะขนบุฟเฟ่เราเนี่ยมาจัดตรงพื้นที่บริเวณชายหาดให้ลูกค้านะคะได้รับบรรยากาศของลมทะเล ฟังเสียงคลื่นเบาๆนะคะ แล้วก็ทานบุฟเฟ่ซีฟู้ดสดๆ แบบนี้ แล้วก็ในระหว่างที่ทานอาหารไปนะคะ ก็จะมีบทเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย
รวมไปถึงเมื่อสักครู่นี้เห็นว่ามีโชว์แบบ
ใช่ค่ะเราก็จะมีโชว์ควงกระบองไฟนะคะ
กระบองไฟด้วย
แล้วก็มีเต้นฮาวายนี่เข้ากับบรรยากาศ ในส่วนของบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็จะมีอยู่ 3 วันด้วยกันนะคะ ก็จะมีวันจันทร์ค่ะ จะเป็นThe Original Cowboy Night Buffet นะคะ
อ๋อไม่ใช่เฉพาะว่ามีในส่วนของบริษัทวันพฤหัสนี้คือมีในส่วนของร้านบุฟเฟ่ต์คือมีวันอื่นด้วย
ใช่ ตอนนี้เราจัดอยู่ 3 วันค่ะ ก็จะมีวันจันทร์นะคะ ที่ห้องอาหารเฟรมนะคะ จะเป็นลักษณะของ grill บาร์บีคิวสเต็กนี่ถ้าคนชอบทานเนื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบ
ต้องมาวันนี้
ใช่เนื้อนำเข้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิว ribeye striploin หรือว่าสเตอรอยมีหมดเลย
อ๋อคือมีเมนู่มาให้เลือกด้วยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช ก็คือเราจัดวางไปในไลน์บุฟเฟ่เลยค่ะลูกค้าเลือกจะทานเนื้อชิ้นนี้ก็คือหยิบใส่จานแล้วก็ให้กุ๊กย่างให้ได้เลย
ในร้านบุฟเฟ่ต์ว่ามา ให้ กุ๊กย่างให้เลยอ๋อในส่วนของตอน่นี้ราคาเท่าไหร่คะ
ใช ราคาอยู่ที่ 1,299 บาทเน็ตค่ะ เป็นราคาที่บวกรวมค่าบริการแล้วก็ภาษีแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในส่วนของวันจันทร์ใครที่รักเนื้อต้องมาวันนี้ใน่ส่วนของพฤหัสก็จะเป็น
และ ใช วันพฤหัสก็จะเป็นวันนี้ค่ะ ก็จะหนักไปทางซีฟู้ดกับบาร์บีคิวเอามา mix รวมกันให้เขากับบรรยากาศชายทะเล
อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าใครที่แบบว่าจะมากินบรรยากาศหน่อยรวมถึงอาหารของเรา
ค่ะ นิดนึงค่ะ
บาร์บีคิวตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันก็เลือกมาในส่วนของวันพฤหัสอันในส่วนตรงนี้ราคาคิดยังไง
ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,399 บาทเน็ตค่ะ
ในส่วนของวันอีกวันหนึ่งล่ะคะจีน่า
อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันเสาร์ค่ะ เนื่องจากว่าลูกค้า คนไทยเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะคนไทยก็จะชอบทานซีฟู้ดใช่ไหมคะเราก็จะจัดขึ้นมาอีกหนึ่งวันเป็น ซีฟู้ดโบนันซ่าก็จะเป็น International Seafood Buffet ค่ะ
โอ้อันนี้แบบอลังการงานสร้างหน่อย
อลังการงานสร้างมากใช่สำหรับคนที่ชอบซีฟู้ดนะก็จะแบบอ๋อละลายไปเลย
ก็จะมา ละลายไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้ค่ะจีน่าอยากจะแบบว่าอยากจะโทรมาแล้วล่ะอยากจะมาที่นี่แล้วในส่วนของวันพฤหัสนี้คือมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมจ๊ะ
ก็พิเศษนะคะสำหรับสมาชิกรายการร้อยล้านจานเด็ดนี่โทรเข้ามานะคะสำรองจองที่นั่งสำหรับ การทานอาหารบุฟเฟ่ในวันพฤหัสนะคะรับไปเลยส่วนลด 10%
ไฮโซ มากเบอร์โทรเบอร์อะไรจ๊ะจะได้กริ้งกรางมาถูกแล้ว
สำหรับเบอร์โทรศัพท์สำรอง
ค่ะ
จองที่นั่งนะคะอยู่ที่038นะคะ301234ค่ะ
อ๋อสำรองที่นั่งมาก็บอกว่าฉันมาจากร้านจานเด็ดลดไปเลย 10%
10% นี่
ช่วงในไลน์ของบุฟเฟ่ตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
บุฟเฟ่เปิดให้บริการตั้งแต่ 6:30 นนะคะจนถึง 5 ทุ่มค่ะ
อ๋อยาวไปเลยสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ในส่วนของวันอื่นก็สามารถที่จะโทรมาจองได้
ได้เช่นกัน
ค่ะนะสุดท้ายนี้ค่ะให้จีน่าแนะนำกันเลยค่ะว่า centara ของเรามีอะไรที่แบบดึงดูดใจความแตกต่างในส่วนของอาหารเชิญชวนมาที่ centara ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับโรงแรม CentaraGrandMirage Beach Resort Pattaya ของเรานะคะนอกจาก ในส่วนของบรรยากาศของห้องพักแล้วแล้วก็สวนน้ำนะคะที่เอาใจเด็กๆนะคะสนุกสนานกันและยิ่งในช่วงปิดเทอมอย่างนี้นะคะก็ ขอฝากห้องอาหารไว้เพราะว่าโรงแรมเนี่ยมีห้องอาหารมากถึง8ห้องอาหารเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้พักภายในโรงแรมนะคะอยากจะแวะเข้ามาทานอาหารหรือว่าจะเข้ามาทานบุฟเฟ่อย่างนี้นะคะก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็ เลือกห้องอาหารที่ต้องการได้เลยใช่ค่ะ
ได้เลยหรือว่าจะมาวันพฤหัสแบบนี้ก็สามารถตรงดิ่ง่มาได้เลยเนาะหรือว่าจะโทรมาสอบถามจองโต๊ะได้ก่อน
ใช ค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมได้ ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์เดียวกัน038ค่ะ301234ค่ะ
นางเป๊ะมากสำหรับเบอร์โทรเอาละค่ะใครที่ชื่นชอบขอบอกว่าบาร์บีคิวที่นี่จัดเต็มมากโดยเฉพาะบรรยากาศค่ะที่จะเห็นได้ว่าบรรยากาศริมทะเลสามารถแต่งตัวสวยๆพาแฟนมาก็ได้เนาะหรือว่าจะมาเป็น่กรุ๊ปมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นเพื่อนฝูงได้
ใช Enjoy สนุกสนานเพื่อนฝูงได้หมดค่ะ
หมดเนาะก็มากันที่ centara ก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยบอกว่า100 ร้านจานเด็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
รับไปเลย 10%
10% นี่100 ร้านจานเด็ดมาเยี่ยม centara ทั้งทีมอบให้เลยค่ะสำหรับป้าย100 ร้านจานเด็ดของเรามาเยี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะให้จีน่าเป็นตัวแทนรับค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นให้พี่นันทำแล้วทำท่าที่แบบฮิตที่สุดในโลกตัวเองอาจจะไม่ทันก็ได้มันก็เลยไม่ฮิต <laughs> เดี๋ยวทำท่า100 ล้านจานเด็ดค่ะ พร้อมๆกันท้ายรายการเนาะ100
โอเค
ล้าน
100 ล้าน
จานเด็ด
จานเด็ด
ใช่ทำพร้อมกันนะตัวเอง 1 2 3ค่ะ100
โอเค
ล้านจานเด็ดนี่ค่ะเจอจีน่าทุกครั้งไหมที่มา
จานเด็ด ได้เลยค่ะอยู่ที่นี่ตลอดค่ะ
ชม มาเจอจีน่าได้รวมไปถึงพี่นันค่ะเขาจะว่าป๊อปแบมแบมอยู่แถวนี้ก็มาถามได้ว่าอาหารตรงนี้เป็นยังไงอยากจะทานอย่างอื่นก็ยังไงก็มาถามจีน่าได้เลยเนาะสำหรับวันนี้จีต้องขอบคุณจีน่ามากค่ะ
ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และก็ต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้วงดนตรีขึ้นแล้วเขาบอกว่า
ไปแดนกัน
แดนกันนะ <laughs> นางชวนแดนแล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แดนยังไงตัวเอง เอาจริงปะเนี่ย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะ
Hey boy, I see you looking. I know you're watching, but you won't make.